สำหรับไส้เดือนฝอยกำจัดแมลงสไตเนอร์นิมาคาโปแคปเซ่เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วเป็นชีวภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิด ทางเราเลยได้พยายามคิดหาวิธีที่จะ ผลิตไส้เดือนฝอยตัวนี้ด้วยวิธีการที่ง่าย โดยใช้หนอนกินรังผึ้งซึ่งวิธีการหลักๆของวิธีการผลิตด้วยหนอนกินรังผึ้งเนี่ยจะมีอยู่สี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกจะมีการเตรียมอาหารเทียมสำหรับเลี้ยงหนอนกินรังผึ้งขั้นตอนที่สองก็คือการเลี้ยงหนอนกินรังผึ้งขั้นตอนที่สามคือการผลิตไส้เดือนฝอยส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บรักษาผลผลิตของไส้เดือนฝอยครับอันนี้จะขอเชิญเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการสาธิตวิธีการเตรียมอาหารเทียมในขั้นตอนต่างๆเป็นลำดับต่อไปครับ
ค่ะสำหรับการเตรียมหนอนเพื่อเพาะเลี้ยงไส้เดือนฝอยนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการเตรียมอาหารเทียมสำหรับเพาะเลี้ยงหนอนกินรังผึ้งนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีหนึ่งนะคะรำข้าวสาลีค่ะ โดยที่รำข้าวสาลีนะคะ เราจะต้องนำไปอบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อป้องกันกำจัดหนอนที่ติดมากับรำข้าวสาลีนะคะ สอง น้ำเชื่อมสำเร็จรูปค่ะ แปดร้อย มิลลิลิตร กล่องขนาดเล็กสำหรับเลี้ยงหนอน เราจะเจาะกล่องแล้วนำตะแกรงขนาดเล็กนะคะ ติดเข้าไปนะคะ กล่องขนาดที่สองนะคะ จะเป็นกล่องขนาดใหญ่นะคะ เราก็ที่ติดมุ้งลวดก็คือเพื่อไม่ให้ตัวหนอนนะคะ หลุดออกมานะคะ ไข่ของหนอนกินรังผึ้งนะคะ ปริมาตร หนึ่ง กรัมนะคะ หรือประมาณ สามสิบ กลุ่ม วิธีการนะคะ เราจะนำรำข้าวสาลีนะคะ เทลงในกะละมังอลูมิเนียมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำเชื่อมอัตราส่วนนะคะรำข้าวสาลี หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ผสมกับน้ำเชื่อม แปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนอาหารนะคะเข้ากันให้เราคอยสังเกตนะคะ จากสีรำข้าวสาลีที่มีสีซีดนะคะ เมื่อเติมน้ำเชื่อมและคลุกเคล้าจนเข้ากันนะคะ สีจะมีสีที่เข้มขึ้น แล้วก็มีความสม่ำเสมอกันนะคะ ก็จะเป็นอาหารเทียมที่พร้อมนำไปเลี้ยงหนอนกินรังผึ้งค่ะ หลังจากที่เราเตรียมอาหารเทียมสำหรับเพาะเลี้ยงหนอนกินรังผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงหนอนกินรังผึ้งนะคะ ใช้กล่องขนาดเล็กค่ะ ใส่อาหารนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็เกลี่ย ให้ให้มันเสมอกันนะคะ ถ้าไม่เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ มันจะเวลาที่หนอนไปอยู่อะค่ะ มันอาจจะเป็นกระจุกที่ไม่สม่ำเสมอกันได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่อาหารลงไป หนึ่งร้อย กรัมนะคะ อาหารเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งในสาม ของกล่องค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ ไข่หนอนกินรังผึ้งนะคะ วางลงไปค่ะ บนด้านบนของอาหารที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยที่เราจะวางเรียงให้ทั่วกล่องเลยนะคะ เวลาที่หนอนฟักออกมาค่ะ จะได้กระจายไปทั่วกล่อง หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบ วันค่ะ เมื่อผ่านไป สิบ วันนะคะ เราก็ลักษณะของอาหารนะคะ หนอนมันจะกินอาหารจนมีลักษณะที่แห้ง หนอนในกล่องเนี่ยค่ะ จะเริ่มโตขึ้นมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยค่ะจะต้องเปลี่ยนกล่องค่ะ ให้มีกล่องที่เหมาะสมกับขนาดตัวของหนอนนะคะ โดยที่เราจะเตรียมอาหาร สามร้อย กรัมนะคะ หรือประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของกล่องที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่งอาหารกล่องเล็กอะค่ะ เรา เราจะแบ่งอาหารที่มีหนอนอยู่นะคะ สาม ส่วนนะคะ แบ่งด้วยสายตาเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็วางลงไปในกล่อง อาหารใหม่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ วางตรงกลางกล่องเลยนะคะ จากนั้นหนอนก็คือจะเดินกระจายตัวไปทั่วกล่องเองค่ะ แล้วก็เราก็จะทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเหมือนเดิมนะคะ เป็นเวลาต่อไปอีก ยี่สิบห้า วัน โดยที่ในระหว่าง ยี่สิบห้า วันเนี่ยนะคะ ให้เราสังเกตอาหารค่ะ ถ้าอาหารแห้งนะคะ เหมือนตอนที่ครบ สิบ วันนะคะ ให้เราเติมอาหารใหม่เข้าไปในกล่องปริมาณ สามร้อย กรัมเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะคะ ยี่สิบห้า วันแล้วนะคะ เราจะได้หนอนที่เหมาะสมต่อการขยายไส้เดือนฝอยนะคะ
หลังจากเราได้หนอนกินรังผึ้งมาแล้วนะคะ เราจะนำมาเลี้ยงขยายตัวไส้เดือนฝอย โดยอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเลี้ยงขยายไส้เดือนฝอยจะมีต้นเชื้อไส้เดือนฝอยซึ่งบรรจุอยู่ในฟองน้ำ มีน้ำปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ภาชนะที่มีระดับบอกปริมาณของน้ำนะคะ กระบอกฉีดยาขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร กล่องเลี้ยงขยายไส้เดือนฝอย ซึ่งมีขนาด สี่คูณหก นิ้ว ความสูง หนึ่ง นิ้วนะคะ บริเวณฝาจะมีการเจาะรูเพื่อให้อากาศสามารถแพร่ผ่านได้นะคะ ในกล่องนะคะ ก็จะมีการรองด้วยกระดาษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำ หนอนกินรังผึ้งนะคะ เริ่มต้นก็คือเราจะตัดถุงก่อนนะคะ และนำฟองน้ำเทลงไปในภาชนะที่มีระดับบอกปริมาตรนะคะ เทน้ำส่วนหนึ่งลงไปในถุงเพื่อล้างตัวไส้เดือนฝอย ซึ่งบางส่วนเนี่ยอาจจะติดบริเวณถุงนะคะ แล้วก็เทลงไปในภาชนะที่มีฟองน้ำ จากนั้นเติมน้ำลงไปให้ตัวฟองน้ำลอยขึ้นมานะคะ และขยำ ประมาณ สิบ ครั้งค่ะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำที่มีไส้เดือนฝอยจะมีสีขุ่นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำฟองน้ำที่เราขยำในครั้งแรกนะคะ ใส่ในน้ำส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนในอันนี้เราก็จะตั้งทิ้งไว้นะคะ ฟองน้ำส่วนที่เหลือเราก็ขยำซ้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไส้เดือนออกมาหมดแล้วนะคะ น้ำเนี่ยก็จะใส อันนี้จะสังเกตว่าน้ำแรกกับน้ำที่สองเนี่ย น้ำที่สองจะมีลักษณะที่ใสกว่า เนื่องจากว่าปริมาณของไส้เดือนฝอยเนี่ยมันเริ่มออกมาหมดแล้วค่ะ ถ้าหากไม่มั่นใจนะคะว่าตัวไส้เดือนฝอยออกจากฟองน้ำหมดแล้วหรือเปล่า สามารถนำฟองน้ำส่วนที่เหลือเนี่ยไปขยำในน้ำซ้ำอีกครั้งได้ค่ะ แล้วนำน้ำที่ได้เนี่ยไปเทรวมกันในภาชนะแรกนะคะ จากนั้นเราจะตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอนใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตัวไส้เดือนฝอยก็จะตกตะกอนลงมาด้านล่าง จากนั้นเราจะเทในส่วนของน้ำใสออกนะคะ ลดน้ำให้เหลือประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ค่อยๆรินนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวไส้เดือนฝอยฟุ้งออกมาค่ะ ในกรณีที่เรารินน้ำออกเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราสามารถเติมน้ำลงไปเพิ่มให้ครบ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ก็คือต้นเชื้อไส้เดือนฝอยที่พร้อมจะนำไปขยายต่อไปได้ค่ะ ต่อไปก็สู่ขั้นตอนการเลี้ยงขยายนะคะนำต้นเชื้อไส้เดือนฝอยเนี่ยมาเขย่าให้มันเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นจะดูดมาปริมาตร ศูนย์จุดแปด มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็หยดลงไปในกล่องเลี้ยงขยายนะคะ โดยหยดให้กระจายให้ทั่วกล่องนะคะ เมื่อเราหยอดต้นเชื้อไปสักครู่นะคะ จะเห็นว่าต้นเชื้อไส้เดือนฝอยจะกระจายทั่วกล่องนะคะ จากนั้นเราจะเติมหนอนกินรังผึ้งจำนวน สี่สิบ ตัวลงไปในกล่องค่ะ เมื่อใส่เสร็จเราปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปวางไว้บนชั้นเพื่อป้องกันมดเข้ามานะคะ เมื่อผ่านไป สอง วัน หนอนก็จะตายด้วยไส้เดือนฝอยนะคะ เราก็จะนำหนอนที่ตายด้วยไส้เดือนฝอยมาวางเรียงในกล่อง ซึ่งมีขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้ว ภายในจะมีตัวตะแกรง ให้นำกล่องไปลวกด้วยน้ำร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้กล่องเนี่ยเย็นตัวลง ภายในกล่องก็จะมีน้ำอยู่ภายใน ซึ่งเราเรียกกล่องนี้ว่ากล่องชื้น ในการวางเรียง เราจะเลือกหนอนที่ตายด้วยไส้เดือนฝอย ลักษณะของหนอนที่ตายด้วยไส้เดือนฝอยก็คือลำตัวจะไม่เน่าเละนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองถึงสีน้ำตาลเข้มค่ะ เราจะนำมาวางเรียงให้เป็นระเบียบบนตะแกรงนะคะ เพื่อช่วยให้ตัวไส้เดือนฝอยออกจากหนอนได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ โดยกล่องนี้นะคะจะสามารถเรียงหนอนได้จำนวน สองร้อย ตัวค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาให้สนิท โดยวางไว้ในห้องที่อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศา เพื่อช่วยให้ตัวไส้เดือนฝอยสามารถแพร่ขยายหรือเพิ่มจำนวนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อผ่านไป สิบหก วัน เราจะจัดเก็บตัวไส้เดือนฝอยนะคะ จะสังเกตว่าไส้เดือนฝอยจะออกมาจากตัวหนอนนะคะ ซึ่งน้ำภายในกล่องชื้นนะคะ จะมีลักษณะที่ขุ่น ต่อไปเราก็จะเทในส่วนของไส้เดือนฝอยลงไปในภาชนะนะคะ โดยเราจะยกตัวถาดตะแกรงที่มีหนอนออกนะคะ แล้วเทน้ำที่มีไส้เดือนฝอยลงไปในภาชนะค่ะ พร้อมกับใช้ขวดบีบน้ำฉีดไล่ตัวไส้เดือนฝอยที่อยู่บริเวณด้านข้างออกให้หมดนะคะ ในหนึ่งกล่องที่เราทำนะคะ ซึ่งมีขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้ว จะได้ตัวไส้เดือนฝอยจำนวน สิบ ล้านตัวค่ะ เรานำมาตั้งทิ้งให้ตกตะกอน ตัวไส้เดือนฝอยจะตกตะกอนลงมาอยู่ด้านล่างนะคะ ให้รินส่วนที่เป็นน้ำใสเนี่ยทิ้ง จากนั้นเติมน้ำลงไป แล้วก็ล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งให้ตกตะกอน เราจะทำแบบนี้จำนวน สอง ครั้งค่ะ จะได้ตัวไส้เดือนฝอยที่สะอาดพร้อมนำไปใช้งานค่ะถ้าหากในกรณีที่เรายังไม่เอาไส้เดือนฝอยไปใช้งาน เราสามารถจัดเก็บภายในขวดที่มีฝาปิดนะคะ แล้วนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ สามารถจัดเก็บได้ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ นี่ก็คือวิธีการเลี้ยงขยายตัวไส้เดือนฝอยอย่างง่ายโดยใช้แมลงอาศัยค่ะ